รถบรรทุกไอ้หลงสายชิล ขึ้นบ้านกันดีกว่าครับ เปิดประตู โอ้โห สุดยอดครับ รกนิดหน่อย มีเตียงนอน มีแอร์ มีตู้เย็นไมโครเวฟ มีเครื่องชงกาแฟ มีชุดครัว มีตู้ครัว มีห้องอาบน้ำ มีทีวี มีเครื่องเสียง ถังน้ำดี มีถังเก็บน้ำเสีย มีแผงโซลาร์เซลล์ ผลิตไฟฟ้าใช้เอง และก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น ระบบขับเคลื่อน สี่คูณสี่ มีเพลาหน้าไว้ลุย เกียร์ slow ระบบขับเคลื่อน สี่คูณสี่ ไว้สำหรับก้าวข้ามอุปสรรค ไอ้หลงสายชิล อยู่สบาย แบบรถบรรทุกบ้านๆ สาย ดี ไอ วาย สุดยอดครับ